อืม
ถึงแล้วป่ะ เปิดเปิดเปิด อาชื่อ อันนี้น่าจะเป็นโซน โซนติดต่อปะ ติดต่อเขาก่อน
นี่ เขาลงเป็นตรงนี้
อ่ะฮะ นี่ไงตรงเมื่อกี้อ่ะ
นี่ไหม
เฮ้ยน่ารักจังนี่ไง
อ่ะ
จุดลงทะเบียนอะไรยี่ห้า สวัสดี
เรียน
โอ้ยน่ารักจังเลยข้างในอ่ะ
ร่มนะ
เนาะ เดี๋ยวเขาวางกันนะ พี่เขาน่ารักมากเลยพี่รู้จักริมทาราไหมคะ
ตรงนี้เป็นส่วน อะไรนะครับ ไม่รู้จักครับ ใครเหรอ
เย็นเนาะ บรรยากาศคาเฟ่ เจ้าของร้าน พี่ชื่อพี่อะไรนะคะ
อะไรนะครับ
พี่ชื่อพี่อะไรนะคะ
ชื่อวินครับผม
พี่วินกับพี่หมูใช่ไหมคะ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
<laughs> พี่หมูเข้าไปแล้ว เดี๋ยวไปแอบถ่ายกันนะอ้วน สวยอะ โอ้ยแคมป์ไฟ ไก่จัง ชิงช้าด้วย ตะแคตตัด น้องเขาเลี้ยงนก ไม่รู้เห็นไหมนะ อยู่ไหนคะตอนนี้
อืมอยู่ Area ยี่สิบห้า
อ่า
ไหนป้ายเขาอ่ะ นู่น
หาไปไม่เจอเอาไปอยู่นู่น
นี่ไปนี่
นะอ่านี่ นี่อะไรอยู่ห้าแล้วนะ ไปกางเต็นท์กัน
ครับ โอ้โห
พี่หมู
อยากขนาดนั้นเลยถ่ายวิวเถอะถ่ายวิวเถอะ โอเค ที่นี่จะมีน้ำดื่มน้ำแข็งแก๊สป๋องน้ำยาล้างจานเราขายถึงห้าโมงเย็นครับค่ะเหลืออะไรคุณฟิล์มคุณจรสั่งเซเว่นผ่านแอปเดลิเวอรี่เดี๋ยวเขามาส่งให้ แต่มี trick นิดนึงคือเราอาจจะออกมาเกินระยะที่เขาส่งเนาะเราแค่เลื่อน location ไปหน้าปากซอย
อ๋อ
ตรงนี้นิดนึงครับ แล้วก็แล้วก็หมายเหตุว่ามาส่งที่ Area ยี่สิบห้า เดี๋ยวเขามาส่งให้ อันนี้เป็น Wi-Fi password นะครับ สามารถใช้ได้กับเราเตอร์ทุกตัวในร้านเลย ถ้าออกไปข้างนอกพี่รบกวนกลับมาที่นี่ก่อนสามทุ่ม
แต่ภาพมาตอนที่เราทานขนมกันนะคะ ก็ให้พี่หมูอธิบายกฎไปก่อนนะ ที่นี่คือออมดคาเฟ่ค่ะ อยู่ด้านใน Area ยี่สิบห้า นะคะ และใช่ค่ะ วันนี้เรามาปักสมอกันที่ Area ยี่สิบห้า Campsite Khao Yai กันนะคะ ค่าบริการคนละ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ทางลานมีไฟฟ้าให้ใช้นะคะ สามารถเลือกจุดกลางได้เองเลยนะคะ ใครมาก่อนก็คือสามารถเลือกได้ก่อนเลยค่ะ ที่นี่นะคะมีซิงค์ล้างจานให้ด้วย มีห้องน้ำแยกชายหญิงนะคะ ห้องน้ำแยกกับห้องส้วมนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย ห้องส้วมจะมีที่ฉีดตูดทุกห้องนะ เป็นชักโครกทุกห้องค่ะ เกือบลืมบอกไปเลยนะคะว่าที่ Area ยี่สิบห้า เนี่ยเขาเป็น pet friendly ด้วยนะคะ เพื่อนๆพาน้องหมาน้องแมวมาได้นะ แต่ว่าต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะ ไม่ปล่อยน้องเพ่นพ่านนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพามาดูห้องน้ำนะคะ อยู่ไม่ไกลจากที่เราพักเลย ทางนั้นจะเป็นห้องน้ำชาย ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำหญิง ที่เราจะมีห้องน้ำจุดเดียวนะคะ อ๋อ มีซิงค์ล้างจานด้วย แล้วก็ที่ทิ้งขยะ มีรองเท้าให้เปลี่ยนด้วยนะ อันนี้มีอ่างล้างมือ ไหนดูกระจกหน่อยสิ อืม อ่า ห้องน้ำจะมีเจ็ดห้องเนาะ อ๋อ จะแยกระหว่างห้องอาบน้ำกับห้องส้วมนี่เอง มีเครื่องทำน้ำอุ่น โอเค ทุกห้อง อ้าว เห็นมันร่วง โอเค จะมีส้วมชักโครก โอเค
อืม อืม ทำอะไร ทำอะไร
กี่โมงแล้วอะ
กี่โมง เดิน
เราทำแหละ
เดี๋ยวเล่น
ดูพัดลมเราดิว่าพัดลมใช้ดี
ทำไม
พัดลมใช้ดี อืม ซูด อืม เข้ากับบรรยากาศ
เอานะ อ่าฮะ
อ่ะ
ทำอะไร
อืมหมูกระทะ ชิมน้ำจิ้มบ้างเออไม่ใช่น้ำซุป
อืมอ้าว
กำลังรอหมูสุก หมูสุกแล้วแหละ ดูนะ เดี๋ยวอันนี้ที่ซื้อมาน้ำจิ้ม อืม อร่อย ตอนนี้หกโมงแล้ว ไป ไปห้องน้ำกัน เอาไหม พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น อาจจะต้องใส่รองเท้าอะ หลายคนเริ่มเก็บของกลับบ้านแล้ว สิบโมงแล้วนะคะ อ๋อเขารดน้ำ หญ้านะ หญ้าตายไปหลายส่วนเลย น่าจะไม่ค่อยได้รดแล้วก็ไม่โดนแดดมั้ง อืมว่านทำไร อืม ชิลชิล เดี๋ยวหนูไปอาบน้ำก่อนนะ อืม เก็บของใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เหลือแค่กาวชีสกำลังตากแดดให้แห้งตอนนี้ เราได้ขนของไว้ในรถหมดแล้ว เหนื่อยไหมตะอ้วน
อืม
ชิลเลย
ดีครับคนเดียวสบาย
เอ๋ทำคนเดียวสบาย พี่แจ็คไม่มาแย่งทำใช่ไหม <laughs> ชิลจัด อันนี้คือต้นต้นยางนะคะ ต้นยาง
ก็เก่งเนอะ
สวนต้นยาง
แล้วก็เก่งเนอะ
<laughs> พาเดินเล่น พาเดินเล่นกันนะ ส่วนน้องก็กำลังเก็บของกลับเหมือนกัน มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก ตอนนี้ใบต้นยางก็กำลังจะร่วงนะคะ พี่เขาคาดว่าช่วงเดือนกุมภาก็จะร่วงหมด ก็จะเหลือแต่ต้น ฟีลแบบเกาหลีเกาใจมาก เพราะน้องเป็นใบสีออก ส้มเหลือง สวย นี่อยากพามาดูตรงนี้ Stone มันมีชิงช้าด้านบนโน้น ไม่รู้เห็นไหม ไม่ได้ขึ้นไปอ่ะ ขี้เกียจ นี่ เป็นเหมือนเวที ไม่แน่ใจว่าเขาให้กางเต็นท์วันนี้ไหม วี วี ไอ พี ไปเลย <laughs> วันนี้ลมเย็นสบายเลยนะคะ ส่วนแดดก็ค่อนข้างจะร้อนนิดหน่อย <laughs> พอพี่เขาบอกว่ากลับบ่ายสองได้ใช่ไหม ชิลเลยทีนี้ แบบบางที่ต้องแบบตะลีตะเหลือกกลับ <laughs> จริงนะอยากให้ลานกลางเต็นท์หลายที่เนี่ยเขาเปลี่ยนเวลาออกนะ สัก ช่วงแบบ ไปสองไปสามอย่างเงี้ย จริงๆ เราก็อยากมานอนชิลๆอะเนาะอืม โอเคเลิกบ่นละ พับเสร็จแล้ว อยู่ในช่วงยัดของใส่รถนะคะ อืม เดี๋ยวกลับแล้วนะ จะไปคาเฟ่ต่อ คิดถึงหมูทอดด้วยไม่ได้พาหมูทอดมา อ้วน
ไม่ใช่หมูทอดพาเที่ยวหมูทอดเที่ยว
หมูทอดอดเดียว บ๊ายบาย